สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูงานสัก เทวา อะไรไม่รู้นะครับ ลูกค้าบอกว่าเป็นเทพเทวา วันนี้ก็สักไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เกินครึ่งละประมาณ 60-70% นะครับ ลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับ ที่ผ่าสะดือลงมา อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเติมอีกฝั่งหนึ่ง เป็นอันจบงานนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ร้านสักอยู่สาธุประดิษฐ์ 34 พระราม 3 ครับ ค้นหาใน Google ช่างกัสได้เลยนะครับ